โอเคนะครับ ผมก็จะมาแกะกล่อง น็อตตรงอุดกระจกแฮนด์รถของ r15 นะครับ ก็มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ก็ที่อยากจะสั่งซื้ออะไหล่พวกแต่งบิ๊กไบค์นะครับ ผมจะแปะทิ้งลิงก์เพจไว้นะครับ ก็ลิงก์เพจ อาร์ โอ หก ดี นะครับ ก็มาเริ่มแกะกันเลย ครับก่อนจะแกะนะครับ อย่าลืมถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวยืนยันการประกันของทางร้านนะครับ ก็แกะกันเลยนะครับ ก็นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกมาให้ดูก่อนเลยมาถึงรถไปที่เรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มแกะเลยนะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะ เอาไว้ใส่ตรงช่องรูนี้นะครับ ก็มาลองใส่กันเลย กล้องโฟกัสหน่อยโอเคนะครับ โฟกัสแล้วครับ ก็หมุนตัวนี้นี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับก็มาเปลี่ยนอีกข้างกันต่อเลยครับ ก็แกะออกเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็มาใส่น็อตเข้าไปเลยหมุนเข้าไปเลยนะครับ กล้องโฟกัสหน่อยสักครู่นะครับ กล้องมันไม่โฟกัส โอเคนะครับ โฟกัสแล้วนะครับ ก็หมุนเข้าไปเลย นี่นะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนะครับ นี่ก็เป็นชิวหน้านะครับครับ ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครจะซื้อสินค้าตัวไหนนะครับ ก็สามารถสั่งได้ที่เพจนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ